รู้ไหมครับ ประเทศไทยเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับรั้งบ๊วยในอาเซียน แพ้แม้แต่กัมพูชา เมียนมา เวียดนาม ยังไม่พอระดับโลกถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ใช้ความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษต่ำมากที่สุดของโลก นี่คือประเทศไทย
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สถานีบริการน้ำมัน PT
รู้ไหมครับ ประเทศไทยเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับรั้งบ๊วยในอาเซียน แพ้แม้แต่กัมพูชา เมียนมา เวียดนาม ยังไม่พอระดับโลกถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ใช้ความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษต่ำมากที่สุดของโลก นี่คือประเทศไทยนะครับ EF เนี่ยนะฮะ English First หรือว่า EF เนี่ยเป็นสถาบันสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มีเครือข่ายครอบคลุมอยู่ทั่วโลก และ EF เนี่ยเป็นประจำทุกปีที่เขาจะทำรายงานนะฮะเกี่ยวกับค่าดัชนีความเชี่ยวชาญการใช้ภาษาอังกฤษทั่วโลกประจำในแต่ละปี ซึ่งปีนี้เขาก็ทำ 2023 นะครับ ที่เรียกว่า English Proficiency Index 2023 นะฮะหรือว่า EPI Proficiency หมายถึงความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผลปรากฏว่าเขาก็ไปทำผลสำรวจนะครับในวัยผู้ใหญ่ทั้งหมด 2.2 ล้านคนไม่น้อยนะฮะกลุ่มตัวอย่างนี้ 2.2 ล้านคนในทั้งหมด 113 ประเทศ เพราะว่าเขาจัดทั่วโลก 113 ประเทศนะครับรวมถึงเขตเศรษฐกิจด้วยนะจัดไปจัดมาเนี่ยนะครับใน 113 ประเทศเนี่ยเขาก็จะแบ่งกลุ่มออกมาเป็น 5 กลุ่มนึกออกไหมฮะใน 5 กลุ่มเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มสูงสุดก็คืออะไรทราบไหมฮะ ความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษสูงมากนี่คือกลุ่มที่ 1 อยู่ top บนเลยรองลงมาเป็นความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษสูง อยู่กลุ่มที่ 2 แล้วก็เป็นกลุ่มความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษปานกลางนะครับและรองลงมาก็เป็นกลุ่มความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษต่ำ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ 5 ความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษต่ำมากนี่คือ 5 กลุ่ม และ 113 ประเทศเมื่อจัดผ่านผลทดสอบมาก็จะถูก เข้าไปอยู่ในแต่ละกลุ่มพวกนี้นึกออกไหมครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เอาแค่ประเทศไทยก็พอ ใน 113 ประเทศปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ย มีความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษทำคะแนนได้ 416 คะแนน อยู่อันดับที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ101 ประเทศไทยคือ 101 ในแง่ความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษฮะ ประเทศไทยคือ 101 นะฮะ แต่อันดับ 101 อ่ะ101 นะฮะ แล้วลำดับคะแนนดังกล่าวเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยตกอยู่ในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษต่ำมากของโลก very low proficiency จากทั้งหมด 5 อันดับ โอ้โหเป็นสถิติที่เหนื่อยใจเลยครับท่านผู้ชมครับถามท่านผู้ชมครับว่า เขาจัดอันดับให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษรั้งท้ายของอาเซียนเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่า เฉยๆหรือแย่ ส่งครับ ส่งนะฮะ ต่างชาติจัดให้ประเทศไทย มีความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษที่โหล่ในอาเซียนหรือรั้งท้ายอาเซียน หรือตกอยู่ในกลุ่มความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษต่ำมากของโลกกลุ่มสุดท้ายท่านผู้ชมรู้สึกเฉยๆหรือแย่ส่งครับใครบอกรู้สึกแย่พิมพ์แย่ใครรู้สึกเฉยๆก็พิมพ์เฉยๆส่งมาครับอยากรู้นะฮะ อยากรู้ครับว่าการจัดอันดับนี้ออกมาอุ้ยโทษครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมรู้สึกไงฮะ EF เนี่ยฮะหรือต่างชาติเนี่ยจัดความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษของประเทศไทย บ๊วยที่สุดในอาเซียน แพ้แม้แต่เวียดนามเมียนมานะครับ และที่สำคัญก็คือว่าอยู่ในกล่องสุดท้ายคือความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษต่ำมาก very low proficiency ถามท่านผู้ชมครับว่าเฉยๆหรือรู้สึกแย่ ใครรู้สึกแย่พิมพ์แย่นะครับใครรู้สึกเฉยๆพิมพ์เฉยๆแล้วส่งเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าพอมาดูในอาเซียนเนี่ยทำการทดสอบทั้งหมดเนี่ยนะฮะในอาเซียนปัจจุบันมี11ประเทศแต่ว่าในการจัดทั้งหมดมีอยู่8ประเทศเนื่องจากว่ามีอยู่อีก3ประเทศซึ่งไม่มีข้อมูลนะครับปรากฏว่าใน8ประเทศเนี่ยนะครับ ของไทยเราอยู่อันดับที่8ในเมื่อจัด8ประเทศอาเซียนไทยอยู่อันดับ8ก็คืออันดับเท่าไหร่ฮะสุดท้ายเลยครับนะฮะอยู่อันดับที่8ต่ำที่สุดในชาติอาเซียนนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสำหรับประเทศในอาเซียนที่มีความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษดีกว่าประเทศไทยนี่นะฮะเรียงจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดตอนนี้ไทยเราต่ำสุดถูกไหมฮะเรียงจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดก็คือเราอยู่อันดับ8ถูกไหมอันดับ7กัมพูชาครับ ความสามารถความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษกัมพูชาดีกว่าไทยฮะได้421คะแนนอยู่เหนือไทยด้วยนะฮะซึ่งอยู่ในแต่ว่าถึงเขาจะอยู่เหนือไทยก็จริงแต่ตกอยู่ในกลุ่มเหมือนกันคือความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษต่ำมากนะครับอยู่อันดับที่98ของโลกส่วนไทยอยู่อันดับที่101นะฮะเพราะนี่อันดับที่6เมียนมาครับความสามารถหรือความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษ450คะแนนอันดับที่5อินโดนีเซียครับได้473คะแนนทีนี้ทั้ง2ประเทศนี้ก็เลยถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกกันว่าความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษต่ำไม่ใช่ต่ำมากอันนี้อยู่ในกล่องที่4ของไทยเราอยู่ในกล่องที่5นะครับ สำหรับอันดับโลกเนี่ยเมียนมาเนี่ยอยู่อันดับที่90ของโลกนะครับอินโดนีเซียนี่อยู่ที่79ของโลกส่วนไทยเราอยู่ที่101อันดับที่101ของโลกอันดับที่4นี่ไงเวียดนามได้505คะแนนเป็นเพียงชาติเดียวในอาเซียนนะฮะที่ความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษของประเทศเวียดนามเนี่ยอยู่ระดับปานกลางที่เรียกว่า moderate proficiency นะฮะและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นอันดับโลกเนี่ย ความเชี่ยวชาญใช้ภาษาอังกฤษของคนเวียดนามอยู่อันดับที่58ของโลกจาก113ประเทศนะครับอันดับที่3มาเลเซียได้568คะแนนและอันดับ2ฟิลิปปินส์นะครับได้578คะแนน ทั้งมาเลเซียและฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเมื่ออยู่สูงขึ้นไปถูกไหมฮะ ถูกจัดอยู่ในความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษระดับสูงและ High Proficiency English นะครับสำหรับระดับโลกเนี่ยมาเลเซียอยู่ในระดับที่25ของโลกจาก113ประเทศ อินโดนีเซียนี่อยู่อันดับที่20ของโลกและเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ1อาเซียนด้วยนะฮะขณะที่ไทยอยู่ที่101 101นะครับและแน่นอนครับประเทศไหนฮะที่ ที่ได้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษสูงสุดของอาเซียน สิงคโปร์ Merlion Country สิงคโปร์ได้ 631 คะแนน และเป็นเพียงประเทศเดียวในอาเซียนนะครับที่ระดับความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอยู่ในกล่องบนสุดคือระดับสูงมาก เรียกกันว่า very high proficiency English นะฮะและก็ที่สำคัญสิงคโปร์เนี่ยยังอยู่อันดับ 2 ของโลกจาก 113 ทั่วโลกเขาอยู่อันดับ 2 ของโลกนะฮะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความเชี่ยวชาญสูงมากในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับมันจากการจัดอันดับทั้งหมดตรงนี้ถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่า ไทยถูกจัดให้ใช้ภาษาอังกฤษหรือความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษรั้งท้ายที่สุดในอาเซียนและยังอยู่ในกล่องสุดท้ายคือกล่องที่ 5 ก็คือความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษต่ำมากของโลกท่านผู้ชมรู้สึกเฉยๆหรือแย่ส่งครับถ้าใครรู้สึกเฉยๆก็พิมพ์เฉยๆนะฮะใครรู้สึกแย่ก็พิมพ์แย่แล้วส่งเข้ามานะครับ ถ้าจะไปฝึกภาษาเราต้องไปแม่สอดโอ้ my god นานาชาตินะครับ คุณจิดาบอกเฉยๆครับคุณบอกเฉยๆครับขนาดเขายังพูดภาษาอังกฤษเราขนาดเขายังพูดภาษาเราไม่ได้เลยนะครับอ้าวนะฮะอันนี้แหละครับผมนึกถึงคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาคุณพ่อคุณแม่เราเลยประมาณนั้นใช่ไหมฮะสมัยคน Gen X ตอนนี้ถ้าเป็นวัย Gen X ถ้าย้อนถอยกลับไปเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะได้ยินคำนี้ว่าเอ๊ะตกลงก็ไม่ใช่ภาษาคุณพ่อคุณแม่เราแล้วเราจะไปเรียนทำไมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจำตรงนี้ได้นะฮะอันนี้บอกแย่ค่ะไม่รู้อังกฤษแต่ไม่เด็กเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมไม่อ่านหนังสือไม่ฟังข่าวจบเจ้าครับนะขอบคุณมากๆสำหรับความคิดเห็นที่ทุกท่านได้ส่งมานะฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่าในเมื่อภาษานี่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าภาษาเป็นเรื่องสำคัญมากในการสื่อสารพูดคุยนะฮะและถามว่าเป็นภาษาต่างประเทศยิ่งสำคัญกับอะไรครับอนาคตและโอกาสใช่ไหมครับงั้นถามท่านผู้ชมครับว่าฟังดีๆนะฮะ ภาษาอะไรสำคัญกับชีวิตในอนาคตของคุณผู้ชมมากที่สุด3ตัวเลือก อังกฤษจีนกลางไทย ภาษาอะไรสำคัญกับชีวิตอนาคตของท่านผู้ชมมากที่สุด จีนกลางอังกฤษไทยใครคิดว่าภาษาจีนกลางสำคัญกับชีวิตอนาคตของท่านผู้ชมมากที่สุดพิมพ์จีนกลาง ใครคิดว่าภาษาอังกฤษพิมพ์อังกฤษ ใครคิดว่าภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยส่งเลยครับอยากรู้ครับนะฮะ ถ้าเราดูกันทั้งหมดเราก็จะพบกับว่าเรื่องราวของการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันทำให้สะท้อนได้หลายๆอย่างนะฮะเช่นการมีวัฒนธรรมทางด้านของภาษาต่างประเทศเข้ามาสู่ในแต่ละภูมิภาคเป็นเวลาเนิ่นนานหรือนมนานอะไรก็แล้วแต่นะฮะ การที่เปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องการรับวัฒนธรรมด้านภาษาที่แตกต่างนะฮะการที่โลกไร้พรมแดนจึงทำให้เกิดการข้ามไปข้ามมาของบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเกิดการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดคือเกิดอะไรครับเกิดเรื่องเศรษฐกิจและการเจรจาทางธุรกิจเพื่อที่จะทำให้เกิดอะไรฮะ การทำมาค้าขายนะฮะเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าแม้พูดภาษาของเขาได้เพียงไม่กี่คำเวลาไปเยือนก็เป็นความประทับใจนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าภาษาอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตอนาคตของท่านผู้ชมมี3ตัวเลือก จีนกลางอังกฤษไทย ฟังดีๆนะครับแล้วตอบเลยนะฮะถ้าใครคิดว่าไทยสำคัญที่สุดในชีวิตอนาคตท่านผู้ชมก็พิมพ์ไทยถ้าใครคิดว่าอังกฤษสำคัญที่สุดในชีวิตอนาคตก็พิมพ์อังกฤษถ้าใครคิดว่าจีนกลางสำคัญที่สุดในชีวิตอนาคตท่านผู้ชมก็พิมพ์ว่าจีนกลางและส่งมานะครับแล้วเดี๋ยวจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดว่าภาษาอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตอนาคตของท่านผู้ชมย้ำนะฮะชีวิตอนาคตนะฮะของท่านผู้ชมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูครับว่านี่ท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องพวกนี้อะไรสำคัญที่สุด